ครับวันนี้จะมาสอนทำกับดักนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ เริ่มมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ใช้ประตูไหนวะ นี่ครับ อันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ แล้วก็ใช้บล็อกหินอันนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ อยู่ไหนวะนี่ไง เจอแล้วแล้วก็ใช้ลาวานะครับ เอ้ย ลาวานะครับ แล้วก็ วางประตูไปครับ อันนี้ 0.13 นะครับ โอ้วางประตูผิดอีก ไม่เป็นไรวางต่อไปเลย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ต่อ เฮ้ย ยังไง ยังไง อ๋อ นี่ นั่นแหละ แล้วก็วางบล็อกหินไว้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ ลงทุบออก โอเค วางอันนี้ไปนะครับ ตึบ ถ้าใช้ประตูเป็นไม้นะครับ มันจะไหม้นะครับ เวลาซอมบี้เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในคอมมันจะไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ไหนว่า เฮ้ย อันนี้มันกลางวันดิ ยังทำไม่ได้นี่ว่า เฮ้ย creeper ไง creeper creeper ได้ creeper ได้ เฮ้ยดันเข้าไป นี่ครับ แล้วมันก็จะตายแล้วประตูก็จะเปิดครับ อย่างดีครับ เดี๋ยวผมจะมา ลองวางสัก เยอะๆครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ที่วางเสร็จนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่อันสุดท้ายครับ ก็เดี๋ยวลอง ก็ผมก็วางเยอะไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นโหมดมีชีวิตนะครับ เดี๋ยวก็จะสร้างบ้านไว้นะครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวเช้าจะออกมาดูกันนะครับ ว่าของมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับที่ผมทำไว้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ไว้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ